เพื่อนๆคนสงสัยไหมคะว่าทำไมเถาเป่าเนี่ยถึงไม่มีภาษาไทย ปูนไปเจออยู่เม้นต์หนึ่งนะคะใน Play Store ของ Google อ่านก่อนนะครับ แอปเขาซื้อขายแค่ในจีนไม่ได้ขายนอกประเทศ จึงไม่มีภาษาไทยรองรับ ถ้าอยากสั่งจากแอปนี้จะต้องสั่งผ่านชิปปิ้ง เป็นคำตอบที่ถูกต้องเลยนะคะทุกคนเถาเป่าเนี่ยเขาสร้างมาเพื่อคนจีนนะคะ ขายของเฉพาะให้กับคนจีน ส่งเฉพาะในแถบจีนนะคะ ฉะนั้นไม่แปลกใจเลยทุกคนที่มันจะไม่มีภาษาไทยค่ะ เพราะว่าเขาทำให้กับคนในประเทศจีน คือแอปอะไรที่ทำให้สำหรับต่างชาติก็คือ AliExpress นะคะ แต่ว่าคนต่างชาติอย่างฝั่งคนไทยเราเนี่ยไม่ค่อยสั่งเท่าไหร่ เพราะว่าคือ AliExpress เนี่ยมันจะราคาสูงนะ ราคาแบบค่อนข้างแพงอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเราไปซื้อต้นขั้วต้นทางของเถาเป่าเนี่ยก็จะถูกกว่าใน AliExpress นะเดี๋ยวเสริมให้นิดนึงนะคะสำหรับข้อความที่เขียนว่าถ้าอยากสั่งต้องสั่งผ่านชิปปิ้งจริงๆแล้วเราสามารถสั่งเองได้นะคะ เรามี ID ของตัวเองได้เลย เราสั่งกับร้านค้าจีนได้เลย แต่ในกระบวนการของการขนส่งเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องให้ชิปปิ้งนะคะมารับสินค้าให้กับเราที่โกดังเนี่ยที่ประเทศจีนแล้วก็ขนให้เราเนี่ยเข้ามาให้ที่ไทยนะคะ